ทายทักชาวลัคนาราศีพฤษภแม่มดSARAHขอเชิญองค์ครูเปิดพลังงานที่น่าสนใจของคุณพฤษภในสิงหา 67 นี้ มีพลังงานอะไรที่โดดเด่นบ้าง เงินงานความรัก 10 ใบของคุณพฤษภนะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์ให้แม่หลังจากที่ปรึกษาแม่มดSARAHไปนะคะ ในห้องรวมรีวิวนะ ช่องต่อต่อช่องหลักของแม่มดSARAHนะคะ ก็คลิปแรกลองไปอ่านนะ คนที่เคยปรึกษาแม่นะคะ แต่ละคนก็จะต้องได้รับวิธีการแก้ไขพลังงานไปจะได้อย่างน้อยก็เฮงเฮงปังปังนะ แล้วก็ยังไงทุกคนเนี่ยจะต้องแก้พลังงานไม่มากก็น้อยนะ เอาล่ะ ใบแรกนะคะ ตัวแทนของคุณพฤษภ Queen of Swords คุณอาจจะมีปัญหาปากเสียงกับใครบางคนในช่วงนี้นะ คุณพฤษภนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ก็ได้นะ เรื่องงานก็ได้นะคะ หรือเขาเรียกว่ามีความขัดแย้งกันในแง่ของคำพูดนะคะ Page of Pentacles อย่างที่บอกนะคะ รุ่นน้อง ลูกน้อง เพื่อนร่วมงานที่เด็กกว่า หรือความสัมพันธ์กับคนที่มีนิสัยเด็กๆอะนะคะ เอาแต่ใจเจ้าชู้ บริหารเสน่ห์ รักสนุกนะคะ หรืออาจจะไปถึงขั้นเห็นแก่ตัวเลยก็ได้นะ เจ็ดเหรียญ ใบที่3บอกเจ็ดเหรียญเป็นคนที่ชาวลัคนาราศีพฤษภมีปัญหาเรื่องนี้คาราคาซัง เรื่องเงินเงินทองทองในความสัมพันธ์นะคะ เรื่องของเขาเรียกว่าผลงานที่ไม่ได้เป็นไปตามเป้าที่ตั้งไว้ เจ้านายเล่นงานเรา เราเล่นงานลูกน้องนะคะ ถูกบี้เรื่องยอดขายนะ เรื่องตัวเลข เพราะว่าในช่วงนี้เศรษฐกิจอะเนาะ ก็พลังงานเนี่ยค่อนข้างเครียดเรื่องปากท้องนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนนะ นี่เป็นการอ่านพลังงานแบบองค์รวมนะคะ The Fool ใบที่4คุณบอกว่า เหมือนคล้ายๆกับเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าไม่รู้จะจัดการยังไงนะคะ ยังหาทางออกไม่เจอนะ พลังงานนะคะ อาจจะเป็นงานที่ได้รับการมอบหมายแล้วไม่เคยทำนะ ก็เลยทำให้มันเหมือนกับไม่คุ้นชินนะต้องพูดอย่างนี้นะคะ หรือลูกน้องที่ยังไม่เข้าขากัน เจ้านายที่ยังไม่เข้าขากัน ยังปรับจูนกันไม่ได้ในเรื่องของทัศนคติมุมมองนะคะ ความสัมพันธ์กับคนที่ไม่สามารถจะเคลียร์กันได้ เช่น ระดับของศีลที่ไม่เสมอกันมันคุยกันไม่รู้เรื่องนะ เพราะนั้นก็เป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่คบเด็ก อันนี้มีปัญหานะคะ Page of Wands นะ เรื่องเงินเรื่องงานนะคะ นะทั้ง ลูกน้องหรือความสัมพันธ์กับรุ่นน้องก็ได้นะ เด็กนำพาปัญหามาให้ต้องพูดอย่างนี้นะคะ ใบที่6 2ไม้เท้า หรือชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนเนี่ย ถ้าในกรณีที่คนของเราไปทำงานที่ต่างชาติต่างเมืองต่างภาษาต่างประเทศต่างจังหวัดอาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนไปของใครบางคนแล้วก็เป็นทรงลักษณะเหมือนมีมือที่สามเข้ามาแล้วเป็นเด็กก็ได้นะคะไปยุ่งเกี่ยวกับเด็กที่งานหรือเงินนำพามานะคะ ก็อาจจะทำให้มีปัญหาปากเสียงในใบแรกนะ อย่างที่บอกนะคะถ้าอยากรู้ ก็เอารูปมานะ เอาล่ะใบที่7ของคุณคือ10ไม้เท้า ถ้าในกรณีของเรื่องงานความรับผิดชอบสูงมากนะชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้นะคะแล้วก็ ไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้อาจจะต้องอาศัยลูกน้องรุ่นน้องช่วยกันนะคะมันก็เลยทำให้จะต้อง บีบรัดในแง่ของผลงานนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะ น่าจะยังเอาอยู่นะคะเพราะว่า พลังงานของชาวลัคนาราศีพฤษภเป็น Queen of Swords ก็ยังคงคุมเกมได้อยู่นะคะในทุกๆเหตุปัจจัยนะอ่ะใบที่8ของคุณคือ4ไม้เท้านะคะ พลังงานนะอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์การเดินทาง ที่ไปทำงานในระยะทางนะคะขั้นนะเป็น long distance relation มีความสัมพันธ์แบบรักจากแอปก็ได้นะคะทางไกลต่างจังหวัดต่างเมืองต่างประเทศต่างเขตต่างแดนนะคะก็ทำให้ทรงลักษณะยังไงก็ยังมีโอกาสที่ได้กลับมาคุยกลับมาเคลียร์กัน ได้อยู่นะแต่ก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะใบที่9ของคุณพฤษภนะใบที่9นะคะ6ดาบ ในบางคนถ้าเคลียร์กันไม่ได้ก็อาจจะมีเกณฑ์เงียบ นะคะจืดจางห่างหายเทเปลี่ยนไม่เหมือนเดิมนะด้วยพลังงานทั้งหมดเนี่ยก็ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะต้องมีปากเสียงกับเขาก่อนนะคะก่อนที่เขาจะเปลี่ยนไปจากเราเพราะว่าคุณอาจจะไปจับโป๊ะได้ก็ได้นะคะ ใบที่10 Chariot อาจจะเป็นการจับโป๊ะหรือไปรู้อะไรมาโดยที่ไม่ทันตั้งตัวนะเพราะนั้นก็เป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะ ช็อกชาวลัคนาราศีพฤษภพอสมควรเช่นการโยกย้ายงานแบบไม่ทันตั้งตัวเปลี่ยนเจ้านายแบบไม่ทันตั้งตัวเปลี่ยนลูกน้องแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะทำให้ทุกอย่างมันดูแบบ ยากนะคะในช่วงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องงานนะแต่ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์นะคะจับโป๊ะได้แตกหักนะก็ในพลังงานทั้งหมดมันมาจากการที่ เริ่มต้นมาสักระยะหนึ่งแล้ว ใน toxic นะคะ เป็น toxic relationship พอสมควรนะ อ่ะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าอยากรู้ก็เอารูปมานะ ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ถ้าในความสัมพันธ์ครูบาอาจารย์มุ่งไปที่ความสัมพันธ์เลยนะคะ เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะเจ้าชู้คบซ้อนบริหารเสน่ห์ ให้ระวังนะ คนที่คุยกับแอปหาคู่รักทางไกล รักจากโซเชียลนะคะ เขาบริหารเสน่ห์กับคุณแน่นอนนะ คุณพฤษภแล้วก็ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังให้ระวังจุกจุกเจ็บเจ็บหรือมีเหตุให้ได้รู้ ความจริงนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภที่ดูคลิปนี้อยู่เฮงเฮงปังปังรวยรวยสมพรปากแม่มดสรานะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภโชคดีค่ะ